เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ไอพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆผมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังใหญ่ๆเลยครับวิวภูเขาบรรยากาศก็ดีร่มรื่นเป็นส่วนตัว มีสนามหญ้าหน้าบ้านครับทำให้เรียบร้อย ตัวบ้านสวยงามพร้อมเข้าอยู่ครับสองห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ห้องโถงกว้างๆเลยครับ บรรยากาศตรงนี้ดีนะครับเงียบสงบลมโชยเย็นสบายทั้งวันเหมาะอยู่อาศัย แต่ไม่เปี่ยวนะเป็นบ้านสวนแต่ไม่เปี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับ พื้นที่เยอะใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ห่างถนนสายหลักสุขุมวิทเข้ามาแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ชายหาดด้วยนะครับใกล้หาดแหลมแม่พิมพ์ใกล้หาดสวนสนใกล้หาดแม่ลำพึงด้วยใกล้แหล่งท่องเที่ยวครับ เอาไว้อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านพักผ่อนบ้านยามเกษียณก็ดีนะครับ สวยๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ้านสวยบรรยากาศดีทำเลดี แปลงนี้อยู่จังหวัดระยองครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้อยู่แถวกระเฉดนะครับตรงข้ามกับปั๊มคาวเทค เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ